เอาล่ะสวัสดีนะครับคุณท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย เราหายไปนานเลย เนื่องจากว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างเครียดกับอะไรบางอย่าง ที่มันค่อนข้างไม่ค่อยดี แล้วก็ไม่ค่อยพึงประสงค์ สักเท่าไหร่ มั้งนะ แต่ผมรับประกันได้เลยว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดมาแน่นอน แต่ผมแค่เครียดเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆนานาทั่วไปวันนี้เราก็มาอยู่กับตัวละครเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวนี้ผมมีตัวละครใหม่มาให้ดูด้วยหลังจากการแปลงร่างแล้วนะ แต่ว่า อันนี้ นะ มันก็ตามนั้นเลยแต่ว่าขอแนะนำอีกรอบนึง ก็คือว่าวันนี้เราอยู่ในแอปเอ่อ Hero Battlegrounds ก็ผมจะเข้าแบบนี้ได้ยากเอาเรื่อง เพราะเน็ตกูมันห่วย เออไม่ใช่ ขอได้ที่พูดคำหยาบไปไม่กรีด้วยนะครับ พอดีผมไม่พึงพอใจในเน็ตเท่าไหร่ แต่ก็ช่างมันเถอะ เอาละ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอิ่ม รีวิว skill ของ ตัวนี้ ตัวนี้เลย ตัวนี้ เพิ่งเข้ามาใหม่สอง skill คือ skill หนึ่งแล้วก็ skill สี่มีท่าไม้ตายเข้ามา ไม่ใช่ท่าไม้ตายหรอกเออเป็นท่าปิดนั่นแหละ เอาไงท่า finish ประมาณนั้นก็ได้ โอเคไปเราจะมาดูกัน ทีแรกเลย ทิมเข้าไปที่หัวใจไปทีหนึ่งตึง โอ้ my god เสือเลย อืม ค่อนข้างเท่นะ เอาจริง ว่า ค่อนข้างเท่เลยทีเดียว เพลงมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมวะ คงไม่น่าหรอก มั้งนะ หรือมันติดวะ ไม่น่าติดหรอกมั้ง ใครที่ได้ก็ผมไปเปลี่ยนให้กับเป็นสี วีสิบเลย ตอนนี้เจ็ดร้อยเก้าเก้าคุ้มมาก คุ้มกับผีดิแม่งไม่คุ้มเลยเนี่ย แต่ก็คุ้มอยู่นะ ผมว่าเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าก็เปลี่ยนสีได้ทำอะไรได้ เยอะเลยแหละ ชอบอยู่ ตอนนี้ก็คือสีที่ผมเปลี่ยนมา มันดูแบบ เออ พูดตามตรงนะผมกลับไปใช้สีทองยังคุ้มกว่าเลย skill เหมือนเดิม การทำรามเหมือนเดิม ตามเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด parry เหมือนเดิม สิ่งที่มันเหมือนเดิมคือ ตากูใหญ่มาก โอเค ต่อไป ร่างสอง ตัวสอง ร่างนี้เท่ขึ้น มาพร้อมกับท่าปิดต่างๆ เดี๋ยวผมทำให้ดู อ๋อแล้วก็นอกจากนี้ยังมีหมัดอีก มี skill ของหมัด แล้วก็มี skill ของอะไรเยอะเลยมา เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มที่ skill แรก skill แรกสามารถใช้ได้สองท่าก็คือกระโดด แล้วฟัน ซึ่งมีท่าปิด แต่ถ้าเดินมาโง่ๆเลยก็สามารถเสียบลูกชิ้น มันก็เสียบลูกชิ้นอยู่ดีเอาแมงเมา <laughs> จบละ ช่างมันเถอะ โอเคเดี๋ยวผมจะเตรียมไอตัวท่าปิดไว้แล้วกันนะ มา ดัมมี่เลือดน้อย แล้วก็ นี่ skill สอง สามารถปาไปได้แล้วก็ ไม่รู้นั่นเรียกอะไร ส่วน skill สามแน่นอนก็ใช้ได้แค่ skill สี่ เหมือนอันแรกเลยแต่แค่ตันได้เฉย แต่ถ้าปิดก็จะแบบนั่นแหละ เท่ เหมือนกัน skill หนึ่งท่าปิด เออแม่งใช้ไม่ได้เยี่ยมช่างมันเถอะ โอเคมา ต่อไปโดดฟัน อีกสักรอบกลัวไม่เห็น อ่าช่างมันเถอะใช้ skill ปิดไม่ได้เพราะ ping เกินไป ถึงกดไม่ได้ก็ไม่รู้ ที่รู้ไป skill สอง ตอนปิดอ้อจริงสิผมลืมบอกเลยมันมีเขาเส้นด้วย ตอนปิด ซึ่ง skill นี้ก็พอแรงนะหรือว่าเราจะต่อยธรรมดาธรรมดามันก็ใช้ได้หมดแหละ แรงหมดเหมือนกัน skill หนึ่ง skill สอง ใครเป็นหวัดเลยไม่ ขอไปด้วยแล้วกันนะ โอเคมา แขนกระขา เอ คิวสี่ นี่ครับ มาพอให้ option เสริม skill หนึ่งตอนปิด skill หนึ่งสามารถกดได้สองแบบ แบบนี้ มันก็จะมี option เสริมก็คืออันนี้มา สลับมือ สามารถวิ่งไปแล้วทำอย่างนี้ได้ มันจะเท่ขึ้น skill หนึ่งปิดแบบอีกแบบ แนะนำว่าจะกด skill หนึ่งอีกรอบหนึ่งส่วน skill สองสามารถกดได้สองรอบเหมือน skill หนึ่งเป๊ะ ประมาณนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดเกมนี้มีสถานะเลือดไหลด้วยหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองทำดูแป๊บได้ อ้าวเยี่ยมเลยสถานะเลือดไหลไม่ขึ้น ว้าว ไม่เป็นไรปิดแม่งแล้วกัน skill สอง อาจจะเหมือนโกโจนิดนึงแต่ไม่ใช่ เหมือนแหละมั้งเออ ผมก็ไม่รู้เหมือนหรือเปล่าแต่ถ้าเราปิดด้วยมีดเราจะได้ option เสริมคือมีดมา ซึ่งเพิ่ม damage โอ้แม่งกระเด็นยังไกลเลย โอเคช่างมันเถอะ skill สามตอนปิด skill สามระยะใกล้เด้อ ส่วน skill สี่เหมือนเดิม แม่งเกิดและโอ้เยี่ยมเลย เอ้ยโนบุเวนเลย ใช่แล้วซึ่งผมก็จะปิด เป็นมหาศาลล้านแปด อ่าเสร็จแล้วเป็นไง โอเคช่างมันเถอะถึงว่าไงก็มันมาแล้วก็มา อืมไอจะเป็นจอมยุทธยูเนี่ย เอาเลย มาตัวตัวดีกว่ามา โอ้ แป๊บนึง โอ้แม่งเล่นโอ้แม่งเล่นกูแล้วแม่งเล่นกูแล้ว ก็เหยียบลูกชิ้น โอ้โอ้ โดนโดนโอ้ตายตายตาย ตายหู เอ้ยมึงอ่ะ ตัวตัวกูดีกว่ามา ห้าวิ่งเข้าต้นไม้เสร็จดิ เดี๋ยวโอ้อะไรวะนะ ฮะ ทำได้ด้วยเหรอ แน่ โอ้โดนกูเต็ม บอกไว้ อะไร ก็มาดิ แต่อย่าเพิ่งชิงยาก แน่หาย ทำไมโดนกูเต็มเลยดีวะ โอ้โหกระเด็น ไม่ต้องกิน ว้าว นั่นแหละ วิ่ง โอ้โหแม่งโดนโอ้โห สายคนผิด ไม่เป็นไร ไม่ต้องวิ่งเท่าไหร่ เออต่อยเลยหมันแดกพวกมึงอ่ะ เอาว้าว โอ้แม่งโดน โอ้แม่ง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  งัดเลยอัปเปอร์คัตหมันแดกพวกมึงอ่ะอืม โอ้โหแม่งโดนกูอีกแล้ว เออ โอ้แม่งโอ้โหโอ้โหโอ้มันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้วว้า อะไรเนี่ย ไปไป เอาเหี้ยเอาก็ skill หนึ่งกูกดไม่ติด แตก ให้เปรียบเลย โอ้โอ้โอ้ยโอ้มันมันตบกูแล้วมันมันมันตบกูแล้ว โอ้ ตาย อ่ะไม่เป็นไร แม่ง ขึ้นเป็นอย่างนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาว ผมขี้เกียจตัดนะเอา อ๋อผมลืมบอกเว้ยนี่ บอก ไว้กดแชร์ด้วยนี่ คำบอกแชร์ที่แบบใต้ล่างนี้ โอ้ โอ้แม่งจับกูโอ้ สู้กับมันแบบล่องหน เยี่ยม ใครทำได้ก็ทำอ่ะกูไม่ทำนั่นหนึ่ง แต่กูกำลังทำอยู่นั่น การคอมโบสุดโหด โอ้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  โอ้ ตัวกูเริ่มชอบตัว ยิงฟาง ไม่ใช่ของเล่นนะ เอาเฮ้ยไปโดน เฮ้ยกูรอดได้ไงวะ ไปแล้ว โอ้โหแม่งวาร์ปมาตาย แต่ละคนมันโชคดีไปไหน ว้าวอีกแล้ว เราโดน โอ้ยแม่ง ทำไมไปไหน โอ้โหแม่ง เดี๋ยวไอ้หลำเตรียมชาร์จแน่ โอ้แม่งแหลก โอ้โอ้ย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 ไม่ทันไม่ทันอะไรแล้วกูโดนซ้อมแล้วโอ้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 ย โอ้ยแม่งวิ่งดิ เฮ้เฮ้ วิ่งดิ เฮ้เฮ้ เออ จังหวะนี้เกิดอาการปิงไม่เล็กน้อย ประมาณห้าร้อย ยังพอว่าห้าพันกูพอเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเป็นตัวสักครู่ มากลับมากันตัวอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ผมโชว์ไม่หมดพอดีมันมีตัวเกะกะนิดนึง เกะกะขวางเอ่อขวางความเจริญ โอเค มา เมื่อกี้เราถึงตอนไหนกันแล้วนะ อ๋อใช่ ทั้งหมดนี่เราดูจะครบละไปเอาไป ถ้า ตัวละครเราเพิ่มมาแถมดาบการเป็นฉลามนี่ไม่เกี่ยวกับตัวละครเรา หมับเข้าให้ ไป โหล ก็บุกเข้าให้ ลาวา ส่วนต่อไปสกิลสองระยะประมาณ เรียบร้อย โอเค ส่วน skill สามมันก็ไม่มีอะไรหรอก มันไม่มี skill ปิด แต่มันแค่ระยะไกล สุ่มก็ชอบอยู่ ไกลพอสมควร โอเคปะ ตัวต่อไป N เออทุกคนครับ skill สองเขาเปลี่ยนแล้วนะ เออ กู ping เปลี่ยนให้มันแบบ โอเค ping เจ็ดพันกว่า ว้าว แม่ง แม่ตัดกันยาวเลยทีนี้ แล้วช่างแม่งแล้วเออโอเค กูจบคลิปแค่นี้แหละ โอเคครับ คุณผู้ชมเจอกันครับ ดีราตรีสวัสดิ์